วันนี้เราจะมาเปรียบเทียบกล้อง iPhone 14 Pro Max กับ iPhone 15 Pro Max ตัวใหม่นะครับ แบบละเอียดยิกๆเลย จะเป็นยังไงไปดูกัน การถ่ายภาพในโหมดมาโครนะครับ ถือว่าทำได้ใกล้เคียงกันมากเลยทีเดียว รายละเอียดยังมาเต็มสวยงามลงตัวนะครับ อาจจะมีในเรื่องสีสันที่แตกต่างกันเล็กน้อยนะ ไปการถ่ายโหมดภาพถ่ายบุคคลนะครับ ในเรื่องแสงสี iPhone 15 Pro Max ยังทำได้ดีกว่า iPhone 14 Pro Max อยู่เล็กน้อยนะครับ โดยการไล่ระดับสีทำได้ดีกว่า Dynamic Range ดูดีกว่านะ แต่ว่าใน iPhone 14 Pro Max เนี่ย ในเรื่องโทนสีผิวจะดูสว่างมากกว่านะครับ แต่สีโดยรอบเนี่ยจะดูซีดกว่าเล็กน้อยนะ ความสดสู้ของ iPhone 15 Pro Max ไม่ได้ อันนี้ก็อยู่ที่แต่ละคนด้วยว่าชอบแบบไหนนะ ส่วนในเรื่องการละลายหลังของโหมดภาพถ่ายบุคคลนะ แอดว่าทำได้ค่อนข้างใกล้เคียงกันเลยทีเดียว ต่อไปเป็นโหมดภาพถ่ายบุคคลในพื้นที่แสงน้อยนะ หรือตอนกลางคืนนั่นเอง ที่ Apple พูดเอาไว้ว่าจะดีขึ้น 2 เท่า โดยเราจะเห็นได้ว่า iPhone 15 Pro Max ทำได้ดีขึ้นกว่าจริงๆนะครับ โดยรูปภาพดูมีมิติมากขึ้น การไล่สีดูดีนะ จุดที่มืดก็ควรมืด จุดที่สว่างก็ควรสว่าง ถือว่าไล่ Dynamic Range ได้ดีเลยทีเดียว อาจจะดีขึ้น 2 เท่าอย่างที่ Apple เคลมไว้จริงๆก็ได้สำหรับใครที่ชอบถ่ายรูปตอนกลางคืนนะ iPhone 15 Pro Max นี่ตอบโจทย์มากๆ ต่อไปเรามาถึงเรื่องกล้องหน้ากันบ้างนะครับ โดย Apple บอกกับเราว่าการถ่ายเซลฟี่ในกล้องหน้าจะทำได้ดีมากยิ่งขึ้น โดยจากที่แอดลองไปถ่ายเปรียบเทียบมาดูนะ ถือว่าใน 15 Pro Max เนี่ยเก็บรายละเอียดได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ สีและแสงเนี่ยทำได้ดีกว่าเดิมมาก รอบข้างดูคมมากกว่า แต่สำหรับบางคนอาจไม่ชอบนะครับ เพราะว่ามันอาจจะดูจริงเกินไป อันนี้อาจจะแล้วแต่คนชอบนะ ว่าเพื่อนๆชอบลงรูปในโซเชียลแบบกล้องสดหรือว่านำมาแต่งก่อนแล้วค่อยโพสต์นะ ใครสายเซลฟี่ต้องจัด iPhone 15 Pro Max แล้วแหละ แอดว่าดีขึ้นมากๆ การถ่าย Ultra Wide นะครับ ใน iPhone 15 Pro Max เนี่ย ในเรื่องสีแอดถือว่าทำได้ดีขึ้นมากๆนะ โดยจุดที่มืดทำได้สมจริงมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยถ้าเราดูในรูปเนี่ยจะเห็นว่าใน iPhone 14 Pro Max เนี่ยจุดที่ควรจะมืดยังติดมีความสว่างอยู่เล็กๆนะ ส่วนในเรื่องรายละเอียดของภาพและความคมเนี่ยแอดว่าทำได้ดีด้วยกันทั้งคู่นะครับ ใครที่ชอบถ่ายโหมด Ultra Wide นะครับ ถือว่าทำได้ดีทั้งคู่นะ การถ่ายภาพ ProRAW 48 ล้านพิกเซลนะครับ ถือว่าทำออกมาได้สวยงามทั้งคู่ การเก็บแสงและสียังดูดีนะ โดยรูปที่เราถ่ายมาเนี่ยสามารถดึงแสงสีรายละเอียดต่างๆ ขึ้นมาได้ครบครันเลย สวยงามดูใกล้เคียงกันมากๆนะครับกับ 14 Pro Max กับ 15 Pro Max นะ ส่วนในเรื่องขนาดไฟล์ที่เป็นปัญหาเนี่ยแอดว่าก็ยังค่อนข้างใหญ่อยู่นะครับ ถ้าบีบให้เล็กลงกว่านี้ได้จะดีมากๆเลย เพื่อนๆคนไหนสายถ่ายรูปจริงจังหรือชอบนำไปแต่งเนี่ยแอดว่าโหมด ProRAW เนี่ยตอบโจทย์มากๆ ต่อไปเป็นการถ่ายรูปอาหารนะครับ 15 Pro Max จะทำได้ดีกว่า 14 Pro Max อยู่เล็กน้อยนะครับ สีสันจะดูดีและสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับ 14 Pro Max จะดูซีดกว่าเล็กน้อย แต่ในเรื่องคุณภาพรายละเอียดยังทำได้ใกล้เคียงกันนะ และก็อีกหนึ่งฟีเจอร์ที่เจ๋งมากนะครับ การปรับโฟกัสในรูปภาพหลังจากที่เราถ่ายเสร็จแล้วได้ด้วยนะ โดยหลังจากที่เราถ่ายภาพโหมดบุคคลมานะครับ เราสามารถแตะเลือกโฟกัสใหม่ได้ด้วย ต่อไปเป็นการเปลี่ยนรูปถ่ายธรรมดาเป็นโหมดบุคคลนะครับ โดยใน iPhone 15 Pro Max เนี่ย เวลาเรากำลังถ่ายรูปคนหรือวัตถุอยู่ เพื่อนๆจะเห็นสัญลักษณ์ตัว F ขึ้นทางด้านซ้ายล่างนะครับ และเมื่อเพื่อนๆถ่ายรูปโหมดธรรมดาออกมา เราสามารถแตะเปิดเพื่อเปลี่ยนรูปภาพของเราให้เป็นโหมดบุคคลได้ด้วย โดยคะแนนของทั้ง 2 รุ่นนะครับ 14 Pro Max แอดให้คะแนนที่ 8.5 นะ ถือว่าทำได้ดีมากเลยทีเดียว ส่วน iPhone 15 Pro Max นะครับ แอดขอให้คะแนนที่ 9 เลย ถือว่าในหลาย ๆ โหมดนะครับ ทั้งสี Dynamic Range ต่างๆ แอดว่าทำได้ดีขึ้นกว่า 14 Pro Max อยู่นะครับ แต่แตกต่างกันเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้นเอง แอดจึงให้คะแนนใกล้เคียงกันมาก ๆ เลยนะครับ โดยสรุปนะครับ แอดว่าเพื่อนๆที่ถือ iPhone 14 Pro Max อยู่เนี่ย ความแตกต่างในเรื่องกล้องยังไม่แตกต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ ถ้ายังไม่จำเป็นจริงๆ แอดว่ารอ iPhone 16 Pro Max ในปีหน้าเลยดีกว่า เพื่อนๆคิดเห็นยังไงในเรื่องกล้องนะครับ รุ่นไหนดีกว่ากันระหว่าง 14 Pro Max และ 15 Pro Max สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ไปก่อนแหละ บ๊ายบาย